วัสดีครับ สวัสดีน้องๆนะครับ น้องๆทุกคนเลย รวมถึงอาจารย์ผู้ใช้งาน ซี เอ็ด E-Library ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาอธิบายวิธีการใช้งาน ซี เอ็ด E-Library อย่างง่ายๆนะครับ จริงๆตัวระบบนี้เนี่ยมันเป็นการอ่านออนไลน์นะครับ สามารถอ่านได้จากทุกที่ทุกเวลานะครับ ได้ทุกอุปกรณ์ด้วยนะครับ โอเค วิธีการเข้าใช้งานนะครับ วิธีการแรกที่ง่ายที่สุดก็คือเข้าไปใน Google เลยนะครับ พิมพ์ว่า ซี เอ็ด E-Library ก็ได้ หรือว่าจะพิมพ์ ซี เอ็ด บี ลิบ คลาวด์ ดอท คอม ในนี้ก็ได้นะครับ สะดวกแบบไหนเอาแบบนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ใช้งานผ่าน Android หรือ iOS นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ชื่อว่า ซี เอ็ด E-Library นั่นเองนะครับ ก็มีทั้ง Android และ iOS แต่เน้นย้ำนะครับว่าแอปพลิเคชันของเราเนี่ยจะเป็นสีขาวเท่านั้นนะ ถ้าสีแดงแสดงว่าผิดตัวนะครับ ต้องเป็นสีขาวเท่านั้น เขียนว่า ซี เอ็ด E-Library นะครับ โอเค สำหรับน้องๆนะครับ ที่จะเข้าใช้งานนะครับ ก็สามารถเข้าได้ด้วยรหัสนักศึกษานะครับ ในที่นี้เนี่ยพี่ยกตัวอย่างอันนี้มานะครับ นะครับ ก็วิธีการเข้าใช้งานนะครับ รหัสนักศึกษาตามด้วย at sign tnk dot ac dot th นะครับ และรหัสผ่านคือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก นะครับ รหัสผ่านทุกคนจะเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยทันทีนะครับ อ่าพอเราเข้ามาแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะเจอก็คือโลโก้ของสถาบันเรานะครับ ชื่อนะครับ ซึ่งอันนี้พี่ขอยกตัวอย่างเอาเอาเคสของน้องสรุตยานะครับ อันนี้ถ้าพี่อ่านผิดขออภัยนะครับ ก็มาเป็นเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ซึ่งในข้อมูลส่วนตัวเราเนี่ยก็สามารถเข้าไปปรับเปลี่ยนได้เนาะ อันนี้พี่จะไม่เปิดข้อมูลส่วนตัวแล้วกันนะครับ แล้วก็ชั้นวางหนังสือส่วนตัวตัวนี้ก็สามารถที่จะดูได้ว่าหนังสือที่เรายืมมาอยู่มีเล่มไหนบ้างนะครับ รายการจองนะครับ มีหนังสือเล่มไหนที่เราได้จองไว้บ้าง แล้วตอนนี้คืนมาแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะไปกดยืมอ่านต่อได้นะครับ รายการยืมก็จะแสดงสถานะว่าเรามีการยืมหนังสืออะไรไปแล้วบ้าง รายการคืนนะครับ ก็จะบอกว่าเราเคยยืมอะไรแล้วกดคืนไปแล้วบ้างนะครับ อันนี้ก็จะช่วยทบทวนนะครับ ทำให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะรีเช็คตัวเองได้ว่าเราเคยอ่านหนังสืออะไรบ้างนะครับส่วนตัววิ่งวิ่งตัวนี้นะครับ อันนี้เราเรียกว่าแบนเนอร์เนาะ บางทีเนี่ยทางอาจารย์อาจจะมีกิจกรรมประชาสัมพันธ์อะไรในนี้นะครับ น้องๆก็สามารถที่จะกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ลิงก์ไป Google Drive ไป Google Form ไปเว็บไซต์ หรือว่าไปดู YouTube ที่ต้องการได้เลยนะครับ โอเค เลื่อนลงมาข้างล่างครับ สิ่งที่น้องๆได้เจอก็คือ e-book นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่า e-book เรามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งจะโชว์ประมาณสักหกเล่มเนาะ ถ้าเราอยากจะดูว่ามีอะไรเยอะกว่านี้ไหมก็กดดูทั้งหมดนะครับส่วนด้านขวาอันนี้นะครับเป็น most popular ก็จะบอกว่าหนังสือเล่มไหนถูกยืมเยอะนะครับ ก็จะโชว์ด้านนี้ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะมีสื่อวิดีทัศน์นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยทางอาจารย์สามารถที่จะใส่ได้ด้วยนะครับ สามารถใส่ได้ไม่จำกัดด้วย เป็นลิงก์จาก YouTube นั่นเองนะครับ และด้านล่างนะครับก็จะบอกว่า Librarian Choice หรือว่าหนังสือหรือว่าวิดีโอที่พี่ๆแนะนำอยากให้อ่านนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นพี่ๆบรรณารักษ์เนาะ ก็จะเป็นคนแนะนำนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเห็นชื่อสถาบันของเรานั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เรามาลองดูกันว่าวิธีการยืมนะครับทำยังไงได้บ้าง สมมุติพี่อยากจะดูหนังสือทั้งหมดก็กดเข้าไปนะครับ เราก็ดูหนังสือทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ ก็เรียงได้นะครับตาม Popular นะครับ หนังสือที่ยืมสูงสุดนะครับ เรียงตามวันนะครับว่าเราสามารถที่จะดูได้ว่าหนังสือเล่มไหนเพิ่มเข้าไปเล่มล่าสุดนั่นเองนะครับ เรียงตามชื่อเรื่องนะครับ หรือว่าเรียงตามชื่อผู้แต่ง อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะลองยืมหนังสือให้ดูสักหนึ่งเล่ม สมมติพี่อยากอ่านหนังสือคัมภีร์การใช้งานหุ่นยนต์นะครับ พี่ก็กดเข้าไปที่ภาพหน้าปก นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะบอกชื่อเรื่อง ชื่อผู้แต่ง เนื้อหาโดยย่อนะครับ หมวดหมู่ นะครับ แล้วก็จำนวนเล่มนะครับ ถ้า สามทับสาม แสดงว่าในห้องสมุดเรามี สาม เล่ม แล้วก็ตอนนี้ว่างให้ยืมทั้ง สาม เล่มนะครับ เราก็กดเพิ่มเข้าไปที่ชั้นวางนะครับ หลังจากนั้นครับ เปิดอ่านได้เลยนะครับ ในเว็บไซต์ก็สามารถเปิดอ่านได้เลย หรือว่าถ้าใครที่ใช้ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ในคอมพิวเตอร์ในอะไรก็ตามสามารถที่ยืมได้นะครับ ความเร็วความช้าในการโหลดก็จะอยู่ที่อินเทอร์เน็ตด้วยส่วนหนึ่งนะครับ หรือว่าบางเล่มด้วยนะครับ ก็ต้องดูว่า เนื้อหาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวพี่จะขอลองยืมหนังสือเล่มอื่นๆให้ดูด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองไปดูหนังสือ คู่มือวิศวกรรมฐานรากนะครับ สมมติพี่ยืมหนังสือเล่มนี้เหมือนกันนะครับ กดเพิ่มเข้าชั้นวางนะครับ เปิดอ่านครับ เดี๋ยวเราลองแป๊บนึงพี่อาจจะเปิดซ้อนกัน โอเค สมมติเราลองดูนะครับ โอเค ตอนนี้เรายืมทั้งหมดกี่เล่มละสองเล่มเนาะ วิธีการดูก็กลับมาดูว่าชั้นวางหนังสือของเราเนี่ยยืมไปกี่เล่มแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่จะลองยืมอีกเล่มหนึ่งนะครับ เพราะว่าอะไรทำไมถึงต้องยืมอีกเล่มหนึ่ง เพราะว่าหนึ่ง user หรือว่าหนึ่ง อีเมลเนี่ยจะยืมได้สูงสุดนะครับ คือ สามเล่มนะครับ สามเล่ม โอเค เดี๋ยวพี่มาลองยืมหนังสือจิตวิทยาการบริการนะครับ กดเพิ่มเข้าชั้นวางนะครับ โอเค เล่มนี้มาแล้วนะครับ อ่า เราจะเห็นว่าหนังสือคู่มือวิศวกรรมฐานรากที่เรายืมไว้เมื่อสักครู่นี้ครับมาแล้วนะครับ น้องๆก็สามารถที่จะเปิดเข้าไปได้เลย อันนี้มีเจ็ดร้อยหน้านะ อ่านกันสนุกสนานแน่นอน สมมติพี่อยากจะข้ามไปอ่านหน้าห้าร้อย พี่ก็คีย์เลขเข้าไปได้เลย นะครับ ก็จะวิ่งไปที่หน้าห้าร้อยทันทีนะครับ และถ้าใครที่ใช้ผ่าน iPad หรือว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยสามารถที่ไฮไลท์ได้นะครับ นะครับ ซึ่งการไฮไลท์เนี่ยเพื่อนๆจะไม่เห็นนะครับ เวลาที่เราคืนกลับไป แต่ถ้าเรายืมกลับมาอีกรอบหนึ่งเราจะเห็นว่าเราไฮไลท์อะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลด้วยนะครับ โอเค ทีนี้กรณีที่พี่อยากจะยืมหนังสือเล่มที่สี่ ตอนนี้เรายืมไว้สามเล่มแล้วเนาะ ถ้าน้องๆจำได้นะครับ เราไปลองยืมเล่มที่สี่ดูซิว่ามันจะยืมได้หรือเปล่า อ่า ระบบจะเตือนว่าหนังสือของคุณเต็มแล้วนะครับ นี่นะครับ เรายืมได้แค่สามเล่ม วิธีการที่เราจะยืมเล่มนี้ต่อก็คือเราก็ต้องเข้าไปที่ชั้นวางหนังสือนะครับ แล้วก็ เข้าไป กดคืนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็กดคืนได้เลย เป็นรูปถังขยะนะครับ อาจจะดูน่ากลัวหน่อยแต่หนังสือไม่หายนะ คืนได้เลยนะครับ โอเค น้องๆก็กดคืนได้เลยทันทีนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้งาน ส่วนวิดีโอ ถ้าน้องๆอยากจะเข้าไปดูวิดีโอนะครับ ก็สามารถที่จะกดเข้าไปนะครับ ดูทั้งหมดได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เลือกวิดีโอที่เราสนใจ สมมุติเราสนใจ รถ อี วี แล้วก็กดเข้าไปที่รถ อี วี นะครับ แล้วก็กดเพิ่มเข้าชั้นวาง ซึ่งวิดีโอมันดูไม่ได้ อ่า มันดูได้ไม่จำกัดอยู่แล้วนะครับ อันนี้น้องๆสามารถที่จะดูได้เลย อ่า ซึ่งอันนี้วิดีโอเหล่านี้นะครับ อาจารย์สามารถที่จะใส่เข้าไปให้กับน้องๆได้นะครับ โอเค แล้วก็ด้านล่างก็จะมีเนื้อหาบอกนะครับ และสามารถแสดงความคิดเห็นได้เนาะ โอเคนะครับ เรามาสรุปกันอีกทีนึง หลักๆนะครับ ถ้าน้องๆที่เป็นผู้ใช้งานเข้ามาสิ่งที่จะทำได้คืออะไร หนึ่ง อย่างแรกคือเราจะมีข้อมูลส่วนตัวนะครับ ซึ่งอันนี้พี่จะขอไม่เข้าไปดูเนาะ เพราะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งน้องๆทุกคนสามารถที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านด้วยตัวเองได้นะครับ อันนี้สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับผม โอเค วิธีการเข้าใช้งาน เน้นย้ำอีกทีหนึ่ง เข้าด้วยรหัสนักศึกษานะครับ ตามด้วย at sign tnk dot ac dot th รหัสผ่านคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทุกคนจะเป็นรหัสเดียวกันนะครับ แต่สามารถเข้ามาเปลี่ยนได้นะ ตรงข้อมูลส่วนตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันตรงนี้นะครับ มีอะไรบ้าง มีชั้นวางหนังสือเนาะ ซึ่งตอนนี้เราคืนไปหมดแล้วนะครับ ไปดูชั้นวิดีทัศน์นะครับ วิดีทัศน์ก็มีวิดีโอสองตัวที่เรายืมไว้นะครับ หรือ ถ้าเรามาดูรายการจอง อ่า เราก็จะมาดู ตอนนี้เราไม่มีรายการจองเนาะ ถ้ามีรายการไหนที่เราจองหนังสือไว้เนี่ย อันเนี้ยจะมาโชว์ว่ามีการคืนมาแล้ว เราสามารถยืมต่อได้นะครับ อ่า เรามาดูรายการยืมนะครับ อันนี้เรายังไม่มียืมอะไรเนาะ โอเค แล้วก็อันสุดท้ายคือรายการคืนครับ รายการคืนตัวนี้จะบอกอะไร จะบอกให้เราเห็นว่า เอ้ย เรามีการยืมหนังสืออะไรไปแล้วบ้าง อย่างเช่น จิตวิทยาการบริการอันนี้เนาะ เรายืมไปสองครั้งแล้วนะครับ อ่า ครั้งล่าสุดที่เรายืมก็คือเมื่อกี้ใช่ไหมครับ นี่นะครับ โอเค ตอน ห้าโมงสิบแปดนาทีนะครับผม อ่า ซึ่งน้องๆหลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะยืมหนังสือหรือว่าคืนหนังสือเองได้นะครับ ระยะเวลาอาจจะอยู่ที่ทางห้องสมุดกำหนด ซึ่งอันนี้ถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ ห้า หรือ เจ็ด วันประมาณนี้นะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ อันนี้เราสามารถถามกับทางบรรณารักษ์ได้ว่าตั้งรหัส อ่า ตั้งการยืมไว้ที่กี่วันนะครับ ส่วน น้องๆคนไหนที่รู้สึกว่า เฮ้ยพี่ ผมไม่สามารถที่จะอ่านแบบมีอินเทอร์เน็ตได้พี่ ผมอาจจะต้องไปต่างจังหวัด ผมอาจจะต้องไปนู่นไปนี่ ถ้าน้องๆคนไหนนะครับที่ใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือนะ แล้วเข้ามายืมหนังสือและดาวน์โหลดนะครับจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน ในโทรศัพท์มือถือนะ มันจะโชว์ว่าเราโหลดหนังสือครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยัง ซึ่งอันนี้สบายใจได้นะครับ มันไม่ได้เป็นการดึงไฟล์ออกมาจาก จ ระบบนะ มันจะเป็นการดึงสิทธิ์ในการอ่านเท่านั้นนะครับ ดังนั้นตัวนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ แล้วพอเราไปต่างจังหวัดหรือว่าไปที่ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต เราสามารถที่จะอ่านแบบออฟไลน์ได้นะครับ ขอแค่ต้องอ่านผ่านแอปพลิเคชัน SE-ED E-Library เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานนะครับ ตัวห้องสมุด SE-ED E-Library ของวิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งอยากเชิญชวนให้น้องๆทุกคนนะครับ มาใช้งานตัวนี้นะ แล้วก็เราอาจจะมีกิจกรรมสนุกๆด้วยกันในอนาคตนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ พี่ๆก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าน้องๆคนไหนมีคำถามอะไรสงสัยก็สามารถที่จะสอบถามทางอาจารย์ หรือว่าพี่ๆบรรณารักษ์ได้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนเลยที่ดูนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ